สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมเป็น มิตซูบิชิPajero นะคะ ใส่ล้อมิตซู Triton ขอบ 17 รุ่นปี 2021 ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบไหนเดินตามมาเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะนะคะ Triton ขอบ 17 ปี 2021 นะคะ ยางที่ติดมา Bridgestone ค่ะ ยางเบอร์ 24565 R17 ราคาแม็กพร้อมยางชุดละ 19,000 บาท พร้อมน็อตแท้ ของเก่าของเดิมรับเทิร์นลดหลั่นกันไปค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าที่เดินทางมาจากจังหวัดโคราชนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ของเดิมของพี่เขาเป็นขอบ 16 ค่ะ ล้อรุ่นนี้นะคะ สามารถใส่กับกระบะไททันตัวสูงได้ทุกรุ่น หรือจะเป็นปาเจโร่รุ่นเก่ารุ่นใหม่หากชื่นชอบใส่ได้เช่นกันค่ะ ยางนะคะ มีเส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบตามแบบฉบับล้อและยางป้ายแดง ยางปี 2021 มากกว่าความสวยลูกค้าจะได้สเปคเดิมๆติดมากับรถนะคะ จากศูนย์ไปใช้ทนๆยาวๆเลยค่ะ และยางป้ายแดงของที่ร้านก็จะรับประกันให้เลย 2 ปีนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเฉพาะยาง4เส้น มีสเปคที่ใส่เทียบเท่าใส่ใกล้เคียงมาแนะนำค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 245 70 R16 ที่ลูกค้าใช้อยู่ตอนนี้หรือ 265 70 R16 นะคะ ทั้ง2เบอร์นี้จะไม่มีติดรถตัวไหนมาแล้ว หนูมีเบอร์นี้ค่ะ ที่อยากแนะนำก็คือ 255 70 R16 อยู่ระหว่างกลางพอดีค่ะ หน้ายางต่างกัน 5 มิล บวกลบไปเลยค่ะ ข้างละ 5 มิลนะคะ ยางปี 2021 มียี่ห้อเดียวด้วยค่ะตอนนี้นะคะ Bridgestone Dueler HT 684 ยาง4เส้น 15,000 บาท รวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อย ที่เห็นอยู่ในมือเมื่อกี้น้ำยาเช็ดยางนะคะ หนูจะแถมให้ลูกค้าคันละ 1 ขวดเอาไปใช้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านได้บริการค่ะ